สวัสดีครับพวกเราม้าลายหมูตี๋ครับพวกเรานะครับจะมาบ่อตกปลาบึงมารวยครับโยโย่
มึงโดนกระทืบแน่
ไม่หรอกบอกให้ใจดีเดี๋ยวให้แกจัดฟันให้ด้วยฟันล่างเนี่ยฟันล่างกูขึ้นมาละ
เดี๋ยวอันนี้เหงือกหรือคิดแคทอะ แนะนำก่อนนี่วันนี้มีแขกรับเชิญมาดีเจ Bite boy
ไอ้
ดีครับ
bye boy
Yeah, hey,
yo man motherfucker yeah
hi.
I'm come from Mega Bang now bro
Hey, I'm come from Mega. Yeah.
Mega sound
Mega Plaza.
yeah okay อยู่รามสองเนี่ยครับโตมารามสอง
สรุปกิจกรรมก่อนวันนี้เรามาที่บึงปะหรือบ่อ
บึงมารวยฮะอยู่ตรงเลียบมอเตอร์เวย์หลังราม2
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fishing park coming rich coming แปลว่ามารวยก็ rich
จบสูงจบ สูง
fishing park come on come on ตัดเถอะ
หนึ่งสองสามแหง
แห้ง
ไอ้บ่อนี้มันกลิ่นแปลกๆ
วันนี้แต่ละคนเนี่ยมาที่บึงตกปลาก็จริงแต่ตกปลาไม่เป็นเลยมีพี่หมูตกเป็นคนเดียว
ไม่เป็นเนี่ยคันนั้นลูมิดลอก BG 15ไม่เป็นไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
โอ้ยไม่เป็นเลย
โอ้ยรู้
ใช้เอ็นแท็บลอน15 ปอนด์ไว้สำหรับตกปลาบึกไม่ค่อยรู้ปลาในบ่อนี่มีไซส์ตั้งแต่2 โลไปถึง10 โลมีทั้งสวายและบึกปลายี่สกปลาช่อนปลานิลไม่ค่อยรู้
นี่ความรู้มึงเท่ากับเจ้าของบ่อแล้วนะ
เอาเป็นว่าวันนี้พี่หมูจะมาสอนพวกเราตกปลาแล้วกัน
ครับผม
แล้วไปดูวิธีการว่าวันนี้หลักการตกปลาเนี่ยมันต้องทำอะไรเป็นยังไงเริ่มต้นยังไงนะ
ไม่เคยตกปลาเลยในชีวิตบอกเลย
โอ้อ้วนบอกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการตกปลาเลย
ไม่เคย ไม่รู้เกี่ยวกับตกปลาเลย
แล้วปกติทำอะไร
คือส่วนมากจะเกี่ยวเบ็ดอย่างเดียว
ไม่ค่อยดี
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าไป บรรยากาศที่ถือว่าชิลเลยนะ
นี่นะถ้า
ชิลมาก
สบายเลย
แบบไม่อยากตกปลาก็สามารถมาสั่งอาหารกินเอาลมบรรยากาศ
ที่เนี่ยหลักๆเหมือนจะเป็นร้านอาหารมากกว่าด้วยซ้ำนะเป็นรีสอร์ทด้านหน้าใหญ่เลยแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นโซนตกปลาซึ่งก็
ใช่
ใช่
สั่งของเข้ามาทานได้ก็เป็นโต๊ะแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้พวกเรามานั่งถึงเนี่ยคือพี่หมูกับพี่ไบร์ทเนี่ยมาก่อนแล้วก็ทานไปละเหลือผมกับพี่โหน่งยังไม่ได้ทานเดี๋ยวเราให้พี่โหน่งทานข้าวก่อนดีกว่า
เรียบร้อยแล้ว กินแล้ว
เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่า
ว่าอร่อยไหม
เป็นยังไง
อาหารของบึง
แล้วเดี๋ยววันนี้มายากไหมที่บ้านมาถึงตรงเนี้ยยากไหม
ก็ไม่ยากให้พัดมารับแล้วก็มาส่งที่นี่มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่
กินก่อนกินก่อน
พี่เคยมาบอกตกปลาปะ
ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ
เหรอ
ครับไม่เคยมามาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยตื่นตาตื่นใจมากแต่หิวด้วยก็เลย ขอกินก่อน
แล้วเคยตกปลามาก่อนไหมในแบบในชีวิตอะไรเงี้ย
ไม่เคยเลยครับแต่ก็เดี๋ยวให้หมูตกไปแล้วก็รีวิวไปเพราะว่าผมทำไม่ค่อยเป็น
กิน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 ก่อนหิวหิวรู้หิว
ที่ไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า
พี่กินไปแล้วพี่โกหกทำไมเนี่ย พี่กินไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้จานหนึ่ง
ยังครับ ยังไม่ได้กิน
ยังยังยัง
ยังไม่ได้กิน ในน้ำลายไหลเต็มเลยตอนนี้หิวมาก
โอเคโอเค พอก่อนเพื่อจะกล้องเรียกแล้วต้องไปถ่ายแล้ว วางก่อนพอเดี๋ยว ขอแบบวิธีขั้นตอนเริ่มต้นแบบเบสิกพื้นฐานก่อนเลย
การตกปลาสวายมันจะมีใช้เหยื่ออยู่2แบบไม่ขนมปังก็ลำวันนี้
ครับ ขนมปังคืออันนี้อย่างที่บอก
ใช่ เฮ้ยกินไม่ได้ขึ้นลาแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
ขึ้นลาแล้ว
เนี่ยนะ
มันหมดอายุ
<laughs>
รถโรงพยาบาลมารับมึงกูไม่รู้นะมึง
อ๋อเพราะว่ากินขนมปังเหรอ
เขาโดนกูถีบเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เราเลือกใช้ลำเนี่ยคือมีหลายแบรนด์มากเลยนะแบรนด์นี้นะฮะโฆษณาให้เขาหน่อย
ลุงอะไรนะ ลุงอะไรนะ อ๋อลุงนึก
ขั้นแรกเราก็ผสมเหยื่อก่อนนะฮะจริงๆแล้วมันมีสูตรเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าผมตกแบบ standard แล้วกัน
เอาแบบง่ายๆเอาแบบที่ว่า
จริงๆบางคนเขาก็มีผสมอะไรหัวอะไรอะ
ไม่หัวเชื้ออันนั้นก็เรียกหัวเชื้อ
จริงๆลำมันจะแห้งนะฮะเราต้องผสมน้ำลงไปหน่อย
นะครับลำ สัมผัสได้ใช่ไหม
จับได้ครับ
โอ
ค้วามรู้สึกเป็นไงฮะความรู้สึกแรก
ย ตอดตึ๊บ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 
<laughs> มึงจับลำหรือจับเหี้ยอะไรเนี่ย
จับลำอยู่
ผสมน้ำบ่อนะฮะเพื่อ
เพื่อความที่แบบว่า
ไม่กูขี้เกียจเดิน
อ๋อที่ใช้เยอะไหมครับน้ำใช้เยอะไหม
พอประมาณฮะแล้วเราพอเราใส่น้ำเนี่ยเราก็มาคลุกให้มันพอหมาดๆ
ติดมือหน่อย
ใช้ให้มันเกาะกันหน่อยหลังจากนั้นอ่ะมึงก็อ้าปาก
ไม่ใช่ในปลาเอาให้กล้องดูหน่อยได้ไหมว่าถ้ามันอยู่ตัวแล้วมัน
อ่ะอยู่ตัวไม่ได้เป็นไงพอเวลาเราบีบเข้าไปมันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วอย่างเงี้ยคือปั้นได้แล้ว
เด็กกินได้ไหม
ได้มึงลองไหมล่ะ
<laughs> ให้ปลากินดีกว่า นี่ครับหน้าตาที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
มาถึงขั้นตอนในการปั้นนะฮะ
โอเคเริ่มเลยดีกว่าพี่
อ่ะทีนี้เราก็หยิบขนมปังแผ่นอะ
เรื่องนี้หนึ่งแผ่นนะ
ที่เมื่อกี้มึงแดกอะ
นี่นะนี่นม
ปลาสวายเนี่ยเวลามันกินมันจะใช้แรงดูดดูดดูด
ดูด
เหมือนเวลามึงดูดนมผู้หญิงอะ
ไปอย่างนี้
เนี่ยครับเราก็ฉีกมาประมาณนี้
และที่เหลือครับ
ที่เหลือก็ไว้นี่ก็เก็บเลย
อ้าว
สั่งข้าวให้ดีเจ Bite boy นี่ คือขนมปังเนี่ยเราห้ามบีบเลยนะพอบีบปุ๊บมันจะไม่มีสุญญากาศเวลาลงน้ำไปมันจะไม่ลอยเนี่ยเกี่ยวไปทีเดียวแล้วก็บีบตูด
บีบเนี้ย
บีบตูด
อ๋อ
เวลามันลงน้ำไปมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วขนมปังมันจะลอยอย่างเงี้ย พอปลามา ไม่แดกดีกว่า
เฮ้ยกินเนี่ย
ทีนี้เราก็มาปั้นตรงเอาลำปั้นตรงตะกั่ว
มันเป็นทุนเพื่ออะไรพี่เพื่อล่ออีกทีเหรอพี่
อันนี้มันใช่มันเป็นเหยื่อล่อครับพอมันลงน้ำไปใช่ไหมเหยื่อตัวนี้มันจะไปกองอยู่หน้าดินปลามันจะหาง่ายกว่าปลามันจะดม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 
ได้กลิ่นรสชาติของลำยี่ห้ออะไรครับ
ป้าอะไรนะ
ป้าอะไรนะ
แค่นี้แหละ
ครับ
เราก็ปั้นทีนี้เราบีบแน่นได้แล้วเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าลงน้ำแล้วมันจะไม่แตก
คราวนี้เราเสี่ยงวูบมันก็ไปตาม
ใช่มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่ครับ
ตัวเบ็ดเนี่ยห้อยๆไว้หรือว่าเกี่ยวไว้ก็ได้ เกี่ยวไว้อย่างนี้ปึ๊บ
เกี่ยวไว้ติดกันได้เพื่อที่ให้ปลามันสนใจ
ใช่ ก็อย่างนี้นะเนี่ยแต่ลักษณะนี้นะครับก็ตีลงไปได้เลยเขาเรียกตีเบ็ด
เอาละครับเดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวพี่หมูจะสอนวิธีการ
วอสองเปลี่ยนได้วอหนึ่ง
ตีเบ็ด
ให้ดูกันนะครับ
ขั้นแรกเราต้องเอานิ้วเกี่ยวสายเอ็นมาอย่างนี้ครับ
อันนี้เกี่ยวสายเอ็นวอสองเปลี่ยน
เราก็เปิดหน้ารอก
สอง
เขาเรียกเปิดหน้ารอก
เปิดหน้ารอก เนี่ยระยะอย่างนี้ไม่ได้นะสั้นไปเราต้องปล่อยลงมาหน่อยให้ระยะเวลาเหวี่ยงอย่างเงี้ย แล้วแต่คนถนัดซ้ายถนัดขวาแต่ผมอะถนัดขวาเพราะเวลาผมชักก็มือขวา
ชักเบ็ด
ชักว่าวเลย
ไม่มีเฟสตัวเองด้วย
นี่ครับนี่มือนี้เกี่ยวอยู่นะครับแล้วมือซ้ายต้องจับที่ตูดคัน
ครับ
เป็นจริงป่ะเนี่ยหรือว่าอ่านหนังสือแล้วก็จำเข้ามา
แล้วก็ค่อยๆโยนอย่างเงี้ย
แค่นี้เลยแล้วก็ง่ายๆเลย
เราต้องเปิดลอกด้วยนะฮะเขาไม่เปิดเวลาปลากินเบ็ดตกน้ำนะครับ
เพราะถ้าไม่เปิดลอกครูจะจับได้เพราะว่าเธอลอก
ไม่ใช่ข้อสอบไอสัตว์เฮ้ย
ยืนเฟรมไหม
โทษครับ
ทีนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราถึงวิธีถึงขั้นตอนของการรอ เก็บไว้นะไม่อยากให้มันกิน
มันจะกินเลยเหรอ
กินดิเหี้ยปลานะเว้ย <laughs> เหมือนมึงหิวข้าวเหมือนพี่โหน่งเงี้ย โอเค
โอเค นี่ก็คือการเบสิกง่ายๆ
ใช่เบสิกง่ายๆครับ
สำหรับคนที่
มือใหม่ลองไป
เพิ่งเริ่มต้น
ตกดูแล้วกันนะครับ
ตกปลาก็มีเท่านี้
เป็นพิธีกรได้เลยต้องมีใครออกก็ละคนนึงอ่ะจริงอ่ะ
ไม่ใช่กูอ่ะกูตัวท็อปอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ใช่กูด้วย
มึงอยู่แล้วแหละหมู
ไม่
ตอนนี้ใครไม่อยู่อ่ะตอนนี้แหละ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
อ๋อพี่เขาดึงแล้วไปช่วยพี่เขาก่อน
เอ้ยไม่ต้อง
ไม่เกี่ยว นี่เลยครับไม่เป็นไรถ้าวันนี้เผื่อเราไม่ได้ปลาพี่ครับขอยืมปลามาโชว์กล้องหน่อยได้ไหมครับ สบายสบายอยู่แล้วเรา นี่ครับดูนะนี่
เนี่ยเดี๋ยวเบนซ์เดี๋ยวถ่ายแต่ตัวปลาแล้ว
ถ่ายจะมาซูมมาที่เรานะ
ขออนุญาตนะครับพี่
แล้วกลับมาที่เรานะแล้วเราก็ดีใจกันเลยนะ โอ้ยหมูสุดยอด หมูสุดยอดมากเลย
คือกูตกได้เหรอ
เขาพี่เขา
มึงเป็นการเย่ที่แบบหน้าด้านมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยยืมเขามายืดเฉย
โอเควันนี้ก็ถือว่ามาเรียนรู้วิธีการตกปลาแล้วกันแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมว่าเฮ้ยคนตกปลาจริงๆมามันไม่ใช่แค่ตกปลานะ
ใช่มัน
มันมาชิลมา
มี มีหลายอย่างคือเรื่องของเรื่องเลยมาเสพบรรยากาศส่วนใหญ่คนมาเสพบรรยากาศ
วันนี้ลาดีกว่าเกียรติ
ลาแบบนี้ได้ปะ ไปเว้ย
ก็ สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดี
ม้าลายไบตี
ไบตีต่อไปนี้ไม่มีหมูนะ
เข้าทางครับหมูไปแล้ว
หมูไปแล้ว
นะฮะเป็นการไล่ออกแบบยากจน
อาอยู่ ยังไม่ไป
ช่วงนี้ก็ไม่มีใครอยากออกเลย
ครับทำมาหากินฮะ
โอเค ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เปิดรายการแบบคิวเทด้วย
สวัสดีครับ แล้วกูก็ต้องโดดรอบบ่อ
ไอ้ alert สัตว์
กูไม่ไหวหรอก
ฝากกดติดตามม้าลายหมูตี๋ Official ด้วยนะครับ